เศรษฐาลั่นอีก2 ปีสึนามิแห่งการลงทุนจะกระหน่ำเข้าไทย เศรษฐาปูดมีฝ่ายค้านดอดคุยขอร่วมรัฐบาลจริงแต่314เสียงแน่นแล้วลั่นอีก2 ปีสึนามิแห่งการลงทุนจะกระหน่ำเข้าไทย นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ที่เมื่อวานนี้ 3 เมษายน ช่วงหนึ่งได้ชี้แจงกรณีถูกพาดพิงว่าตนเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงและรัฐบาลตัวจริงหรือไม่ว่าก็ยืนยันเพราะเขาฝ่ายค้านมีการตั้งคำถามมาว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงหรือไม่ผมก็ยืนอายุตรงนี้แล้วก็พูดจริงเสียงจริงและผมก็ยืนยันทำจริงขณะเดียวกันหากมองด้วยความเป็นธรรมเอาแต่เรื่องที่เราได้ทำมาพูดกันถ้าดูกันจริงๆแล้วเราก็ทำเพื่อประชาชนก็ไม่อยากจะให้ไปพูดอะไรกันมากมาย เมื่อถามต่อว่าเนื้อหาการอภิปรายเมื่อวานมักถูกโดนโจมตีถึงเรื่องการเดินทางไปต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐากล่าวว่าตนก็ชี้แจงไปแล้วหลายหนเหมือนกัน เพราะเราก็มีหลายเรื่องที่ต้องชี้แจงทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการดึงดูดนักลงทุนเรื่อง FTA และเรื่องที่เราต้องไปบอกเขาว่าประเทศเราเปิดแล้วอันนี้ก็มีความมั่นใจและสบายใจอยากที่ตนบอกว่าการที่เราจะไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่จะลงทุนเป็นหลักแสนล้านก่อนบอกว่าขนาดคุณจะตัดสินใจซื้อบ้านราคา3 ต่อ 5 ล้านยังใช้เวลาหลายเดือนเลยก็ใจเขาใจเราเงินเขาเงินเราเหมือนกันเวลาจะพิจารณาก็ต้ององค์ทำให้รอบคอบบางประเทศบางธุรกิจก็เป็นธุรกิจใหม่ๆซึ่งต้องอาศัยการรวบรวมข้อมูลที่ค่อนข้างเยอะซึ่งตนมั่นใจว่าภายใน2 ปีข้างหน้า สึนามิแห่งการลงทุนจะมาที่ประเทศไทย เมื่อถามว่ามีประโยคหนึ่งนายกรัฐมนตรีได้ตอบโต้คือเรื่องที่บอกว่ามีฝ่ายค้านอยากจะมาร่วมรัฐบาลซึ่งขณะนี้ได้มีการพูดคุยบ้างหรือไม่นายเศรษฐาบอกว่าผมเชื่อว่ามีบ้างแต่คงไม่ได้พูดคุยกับผมหรอกเพราะผมก็พูดมาตลอดเวลาว่า314เสียงมันก็แน่นแล้วและเราเองก็ทำงานได้ดี แต่ส่วนจะคุยกับใครก็ให้เป็นเรื่องของเขาไปแต่ก็คงมีแน่นอน เมื่อถามต่อว่าหากมีการมาพูดจริงจะรับเพิ่มหรือไม่นายเศรษฐาย้ำว่าคงคิดว่าไม่เพราะอยากที่ตนบอก314เสียงก็ชัดเจนอยู่แล้ว จุรินทร์บอกเหมือนไอ้โม่งปล่อยข่าวประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล จุรินทร์บอกเหมือนไอ้โม่งปล่อยข่าวประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลเปรียบฝ่ายค้านเป็นแมลงหวี่สะท้อนรัฐบาลเทวดารำคาญเสียงวิจารณ์การทำงาน นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา 152 เมื่อวานนี้ว่าถือว่าฝ่ายค้านถูกพรรคทำหน้าที่ได้ดี ส่วนที่หลายคนคาดหวังว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมีการอภิปรายเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมที่มีการพูดถึงนักโทษเทวดาขอให้รอวันนี้อีกวันส่วนมองว่าฟอร์มประชาธิปัตย์ลดลงกว่าเมื่อก่อนหรือไม่นายจุรินทร์ย้ำว่าทุกคนตั้งใจทำหน้าที่และมีผู้แทนใหม่หลายคนที่อภิปรายในครั้งนี้ นายจุรินทร์ยังกล่าวถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีตอบโต้ว่าหากตนถูกเปรียบเทียบเป็นแมลงวันผู้อภิปรายคงเป็นแมลงหวี่ว่านายกเปรียบเทียบกับแมลงหวี่สะท้อนจิตใต้สำนึกของรัฐบาลเทวดาซึ่งถ้าตนเป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่เทียบกับแมลงหวี่เพราะไม่เป็นผลบวกกับตนเองเพราะแปลว่ารำคาญเสียงสะท้อนการทำงานของรัฐบาล ขณะที่ประเด็นนายกรัฐมนตรีเปรียบพรรคการเมืองหนึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่โลกงงบางวันเป็นฝ่ายค้านบางวันจะไปขอร่วมรัฐบาลจะหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่นั้นนายจุรินทร์ระบุว่านายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเสียงที่มีอยู่ขณะนี้314 เสียงเพียงพอแล้วในการเป็นรัฐบาลแค่นั้นขอให้จำคำพูดตัวเองไว้ด้วยและยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ทำให้ตนเสียสมาธิเกี่ยวกับการจะไปร่วมรัฐบาลหรือไม่เพราะการทำงานของตนเป็นคำตอบอยู่แล้ว ส่วนมากมองว่าเป็นการวางยาก่อนการอภิปรายหรือไม่นายจุรินทร์ไม่ขอวิจารณ์แต่มองว่าข่าวนี้เหมือนไอ้โม่ง ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนอย่างไร ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าที่นายจุรินทร์บอกให้นายกรัฐมนตรีจำคำพูดของตัวเองหมายความว่าอย่างไรหรือสุดท้ายต้องอาศัยเสียงประชาธิปัตย์ในอนาคตหรือไม่นายจุรินทร์ไม่ขออธิบายต่อเพราะถือว่าวันนี้ตนได้ทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้ว